มีคนถามว่าพนักงานกะกลางคืนเข้างานกี่โมง เขาจะมาประมาณห้าทุ่มครึ่งค่ะทุกคนเพื่อมารอของสดมาส่งอย่างหอยแครงบ่อไทยที่เหมยสั่งเหมยสั่งวันละร้อยโลนะทุกคนเขาเอามาส่งพนักงานเหมยก็จะเอามาล้างค่ะ
เขา ส่ง
เพื่อจะไว้ขายพรุ่งนี้เช้าแล้วก็ปลาหมึกค่ะ
เช้า
เขาจะต้องมานั่งทำแบบเนี้ยทุกวันค่ะวันละร้อยโลหรือวันละเจ็ดสิบโล เขาจะต้องควักหัวควักไส้ทิ้งค่ะ แล้วก็มาหั่นแล้วก็มาตีเกลือแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปั่นด้วยน้ำเปล่าอีกทีหนึ่งล้างทั้งหมดสามน้ำค่ะ เพื่อความสะอาดค่ะ เราปั่นเพื่อเราจะล้างเมือกออกนะทุกคนและปลาหมึกก็จะเด้งด้วยค่ะ เราก็จะมาล้างความเค็มออกอีกทีหนึ่งนะหอยลายก็วันละสี่สิบโลค่ะทุกคนพนักงานสามคนนี้เหมยเทรนเองกับมือค่ะ
ส่วน พนัก
และเขาต้องตรวจเช็คของด้วยว่าของสดไหมหอยลายก็ต้องเป็นหอยลายเป็นนะทุกจะพาแกะเอาฝาเดียวแบบนี้ค่ะ
คน
พอแกะเสร็จเหมยก็จะไปล้าง แล้วก็เอาไปแพ็คอีกทีหนึ่งนะทุกคนพอหอยลายจบแล้วเราก็จะลวกหอยแมงภู่ค่ะ หอยแมงภู่ก็หกสิบแปดสิบโลประมาณนี้ค่ะต่อวัน เราจะเอาไว้ใส่ต้มยำใส่ยำค่ะ แล้วก็หอยแมงภู่อบสมุนไพรก็จะลวกก่อนเลยทุกคนหอยแมงภู่เราใช้ไซส์ใหญ่นะแต่เป็นของไทยของไทยมันจะสดแล้วก็จะหวานกว่าค่ะทุกคนพอลวกเสร็จแล้วเราก็จะแกะเอาฝาเดียวแบบนี้ค่ะ
เรา พอค่ะ คน
แล้วก็จะไปล้างดินล้างทรายออกอีกทีนึงค่ะ พนักงานเหมือนจะทำเสร็จก็ปาไปเจ็ดโมงค่ะ